สวัสดี สวัสดีเช้าวันอาทิตย์นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดถังเผาถ่านกันนะคะ มาดูกันว่าจะได้ถ่านหรือเปล่าที่เราเผาไปเมื่อวานนะคะ ตัวนี้เผาเมื่อเช้านะคะ เราใช้ถังแบบนี้นะคะ เดี๋ยวไปเปิดถังกันเลยจ้า เรายังไม่ได้ถ่ายตอนที่เวลาเรายัดถังนะคะ เพราะว่าเมื่อเช้าเราทำกับข้าวอยู่นะคะ แฟนเขามายัดนะคะนี่ อันนี้ถังที่เผาเมื่อวานนะคะ จะมีในคลิปที่เราเดิน ชมต้นไม้ที่สวนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ถังเผาถ่าน เวลาที่เราปิดฝาหรือว่าเราปิดฝาไม่สนิท มันก็จะทำให้อากาศเข้าไปข้างในนะคะ บางทีเราเปิดฝาขึ้นก็ยังมีไฟอยู่นะคะ ยังมีไฟติด แสดงว่ายังใช้ไม่ได้นะคะ ต้องเอาฝาปิดลงไปให้ไฟดับสนิทก่อนนะคะ ค่อยเก็บถ่านออกจากถังนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะคะ ว่าจะได้หรือเปล่า มันจะไหม้หรือเปล่านะคะ เราปิดถังตัวนี้ประมาณห้าโมงเย็นนะคะ ห้าโมงนะคะ ตอนเย็นแล้วก็ปิด เราเผาจุดเตาเผาตั้งแต่เจ็ดโมงครึ่งนะคะ นี่ ได้อยู่นะนี่ค่ะ ทุกคนเห็นไหม เผาเองนะคะ เนี่ยได้อยู่ เป็นแท่งแบบนี้เลยค่ะ นี่ นี่นี่นี่ ถังหนึ่ง ถังนี้จะได้ประมาณหนึ่งสอบนะคะ ถ้า ถ้าเผาออกมาแล้วมันเป็นขี้เถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้เลยนะคะ ก็คือทิ้งไม้ไปเลยนะคะ หนึ่งถังแบบนี้นะจ๊ะ หนีบหรือว่ายัดไม้ไม่แน่นก็จะทำให้เกิดช่องโหว่เยอะนะคะ เวลาเราจุดไฟที่ก้นถังแล้วเวลาไฟมันขึ้นมามันก็จะไหม้ข้างเดียวนะคะ บางครั้งก็จะไหม้ฝั่งนี้ ฝั่งขอบๆนี่คือจะไหม้หมดแล้วเป็นขี้เถ้านะคะ จะไม่ได้ถ่านเลย ทางนั้นก็คือทิ้งไปเลยนะคะ ทิ้งไม้ไปเป็นถังเลยนะคะ คือเราลองทำทุกวิธีนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าวิธีนี้ดีนะคะ แล้วก็ได้ถ่านสวยด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ที่เราเลือกออกก็คือถ้ามันเต็มกระสอบเราจะเอาไว้ใส่ข้างหน้านะคะ ให้มันสวยนะคะ ตัวที่ใหญ่ๆแต่คิดว่าวันนี้น่าจะไม่เต็มนะคะ ถ้าหนึ่งถังก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เกือบเต็มสอบนะคะ เนี่ย เกินครึ่งนะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เกือบเต็มปากกระสอบแบบนี้นะคะ แล้วนี้ที่เราเก็บอยู่ในถังมันจะมีขี้เถ้าแบบนี้แล้วก็จะทำการเทออกจากถังนะคะ แบบนี้ได้จ้า เวลาเราเก็บหมดแล้ว มันก็จะมีพวกที่มันเป็นเศษมูนๆแบบนี้นะคะ เราก็จะคว่ำถังเทออกนะคะ แล้วก็เอาอันตะกร้ามาร่อนร่อนออกนะคะ มาร่อนขี้เถ้าออกแล้วก็เก็บใส่สอบนะคะ ถ้ามันน้อยหลายเราก็จะบ่เอานะคะ เราก็จะเอาไว้ใส่เองนะคะ เดี๋ยวเรามาอันเทออกจากถังกันเลยนะจ๊ะ นี่ ทุกคนคะเรายังหา ที่ร่อนไม่เจอนะคะ วันนี้ เราพาทุกคนมาชมนะคะหนึ่งถังก็จะได้ประมาณ หนึ่งกระสอบนะคะ ยังไม่ถึงหนึ่งเกือบเต็มกระสอบนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวถังเอาถังที่สองมาใส่มันก็จะเต็มนะคะ จะได้ประมาณนี้ อันนี้มันเป็นเศษถ่านนะคะ ไม่ใช่เศษนะคะ มันจะเป็นก้อนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่ร่อนมานะคะ แบบนี้ค่ะ จะไปหาตะแกรงมาร่อนๆนะคะ เอาขี้เถ้าออกแบบนี้ใส่กระสอบได้ขายได้นะคะ ถ้ามันเล็กขนาดนี้เราก็จะ เอาไว้ใช้เองนะคะ ก็จะเลือกแล้วก็ใส่กระสอบแยกไว้นะคะ แบบนี้เอาไว้ใช้เองนะคะ เอาไว้นึ่งข้าวหุงข้าวนะคะ วันนี้ก็ ขอบคุณทุกคนมาที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะคะ ฝากทุกคนติดตามช่องทอดหัวยาเกษตรด้วยนะคะ ทุกคนสามารถให้คำแนะนำและติชมและติชมเราได้เลยนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็ สวัสดีค่ะ